สวัสดีครับผู้ชมทุกๆท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน
Please welcome our visitors, Chelsea
PP Premier League ซีซั่นสาม
and Tottenham Hotspur.
กันนะวันนี้ เรามาชม Big Match เกมนี้กันเลยฮะ เป็น London Derby Match นะ เป็นการพบกันนะ
Number one,
ระหว่าง Tottenham Hotspur วันนี้
Hugo Lloris.
ได้เล่นในบ้านนะ ต้อนรับการมาเยือนของเชลซีฮะวันนี้ก็เป็น
Number four, Toby Alderweireld. Number five,
สองทีมแกร่งจากลอนดอนมาพบเจอกันเองนะใน
Jan Vertonghen. Number eight,
PP Premier League นะ
Harry Winks.
ก็เดี๋ยวมาดูนะว่า
Number twenty-seven, Lucas.
ใครจะเป็นผู้ชนะและเก็บคะแนนสำคัญไปได้ฮะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า
Number seven, Heung-min Son.
ทางฝั่ง
Number twenty,
Tottenham Hotspur ผลงานดีจริงๆฮะในการ
Dele Alli.
แข่งขัน
And number ten,
PP Premier League
Harry Kane.
ซีซั่นนี้ไหนงั้นพูดมาถึงขนาดนี้ก็ไปดูตารางคะแนนกันเลยฮะ ก็ตามที่เห็นนะ Spurs ตอนนี้ก็แข่งกันมา ยี่สิบแปด week แล้วนะ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด week ที่ผ่านมา Spurs ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงครับเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูง มีลูกได้เสียบวก สิบสอง เก็บรวบรวมไว้ได้ที่ ห้าสิบ คะแนนเลยนะ ส่วนทางฝั่ง Chelsea ก็อยู่กลางๆตารางคะแนนนะ อยู่อันดับ สิบเอ็ดนะ มีลูกได้เสียบวก ห้า แล้วก็เก็บไปได้ สี่สิบเอ็ด คะแนนก็ตาม Spurs อยู่ เก้า แต้มฮะวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ Chelsea ที่จะช่วยเบรก Spurs ไม่ให้ห่างไกลไปกว่านี้นะ ซึ่งถ้า Spurs ชนะอีกก็จะยิ่งไกลไปมาดูในส่วนรายชื่อผู้เล่นกันเลยฮะ ผู้รักษาประตูยอริสนะ กองกลางมีโรเซลโซ วิงส์นะ ลูคัสมูล่า เดเลียลี่ โซนมินะ นาเปาแน่นอนนะ แฮร์รี่เคนนะ ส่วนกองหลังเป็นออริเอ แอนเดเวลแฟตองเกนนะ แล้วก็ใครมองไม่ทัน <laughs> ขออภัยนะ ส่วนทางฝั่ง Chelsea มีเก ปา แอสปิลิเกตา
Thank you. Enjoy the game.
คริสเตนเซน ลูดิเกอร์ เอเมอร์สันนะ แดนกลางมีเอ็งโกโลกองเต้ จอกินโย กุลาวาซิชนะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นวิลเลียน แทมมี่ อับราฮัม แล้วก็เมสันเมาส์นะ เอาว่าเกมเริ่มต้นทันทีก็จะเป็นทางฝั่ง Spurs เริ่มต้นเคลียร์เปิดเกมไปก่อนแล้วจะบุกจากซ้ายไปขวาของทางหน้าจอฮะบอลเริ่มต้นที่แฮร์รี่วิงส์นะตอนนี้อยู่ที่ซนวิงส์ให้อาลีอาลีไปที่เพื่อนตอนนี้ยังคงชิงกันไปมานะสำหรับทางฝั่ง Spurs นะตอนนี้แต่บอลเป็นของ Chelsea นะตอนนี้ Chelsea เคาะกันเล่นด้านหลังระวังนะ ระหว่างแอสปิลิเควต้ากับคริสเตนเซนยังไปไหนไม่ได้สุดท้ายออกมาทางกองเต้ฮะกองเต้ยาวเห็นเมาส์เอาแล้วเมาส์นี้จะหลุดหรือเปล่าโอ้ยังเก็บบอลไม่ได้เมาส์อันเดเร็วมาเก็บบอลไว้ได้ โลเซลโซให้ออริเย่ เข้ากลางให้วิงส์ เดลิลี่จิ้มให้โลเซลโซ บอลอยู่ที่ออริเย่ให้ เดลิลี่ เดลิลี่ดึงมา ที่ออริเย่ให้โลเซลโซ เซลโซยาวข้ามฟากมาที่โซนทางมินนะเก็บบอลได้โซนกระดกข้ามสวยเอาโซนเข้ากรอบเขตโทษแล้วฟาดกันไปลูกนี้โอ้โหต้องเซฟไปก่อนนะเกปา มูรินโญ่ก็ออกอาการเสียดายจังหวะนี้ โซนทำไม่ดีจะกระดกข้ามหัวมาแล้วได้ฟาดเข้าไปลูกนี้ แต่ว่าก็เซฟไปได้ฮะ วันนี้ก็มาเยือนทีมเก่าโจเซ่มูรินโญ่ ก็ต้องการชัยชนะแน่นอนนะเพื่อที่จะนำจ่าฝูงห่างต่อไปฮะย้ำนะว่าใน PP Premier League ซีซั่นสามนะไม่ใช่ในโลกจริงนะ ซึ่งตอนนี้ Spurs เป็นจ่าฝูงฮะ เปิดเตะมุมมาลูกนี้ ก็เป็นบอลของ Chelsea อาครับวิลเลียนได้บอลมา
It's
ให้กองเต้
a poor pass.
เลียนแตะคืนจอร์จินโญ่
Now Jorginho.
จอร์จินโญ่ไปที่เอสปิลิเควต้า
Christensen. Conte.
เอ็งโกโลกองเต้ฮะ ไปที่เอสปิลิเควต้าสวยที่วิลเลียนอาครับวิลเลียนลูกนี้แต่ว่ายอริสออกมา อ่านเกมดีออกมาเร็วเตะสกัดออกข้างไปก่อนนะ ก็จะทุ่มมา Chelsea วิลเลียนทุ่นให้กองเต้
The cross is
เอสปิลิเควต้าโยนเข้ากลางลูกนี้ ก็ไม่มีอะไรฮะเป็น Spurs เก็บบอลได้แล้วจะโต้กลับไปทันทีแฮร์รี่วิงส์เล่นกับเดลี่อาลี่
Son.
ซนหนึ่งมินะมาที่วิง ส์
Here's Winks. Here's Ali. Dele Alli.
เดลี่ลี่ตบให้โลเซลโซ โลเซลโซเลี้ยงไปเอง
Get at the opposition here.
ดึงมาแล้วส่งทะลุให้แฮร์รี่เคนให้เดลี่ลี่ฟาดตรงนี้โอ้ต้องออกแรงเหนื่อยอีกครั้งแล้วแกปาวันนี้ Spurs ได้โอกาสยิงหลายครั้งจริงฮะ แล้วมาดูลูกยิงลูกนี้อีกครั้งฮะเดลี่ลี่ได้ ยิงยัดเข้าไป แต่ว่า เกปาเหนือชั้นกว่าบินไปปัดป้องลูกนี้ไว้ได้ฮะเกือบจะเป็นประตูเหมือนกันนะ ก็มาลุ้นเตะมุมกันนะจังหวะนี้
Here goes the corner.
เปิดเข้ามาแต่ว่า Chelsea ก็เคลียร์ออกมาได้ออกข้างไปก่อนนะ
Tottenham given the throw. Able to intercept here.
เป็นบอลของ Chelsea ตอนนี้แทมมี่อับราฮัม ให้กองเต้ กองเต้ถึงวิลเลียน
Now Willian.
มาที่อับราฮัมชิงกันไปมาตอนนี้ Chelsea โควาซิชไปถึงเมาส์ลูกนี้โดนดักไว้ได้ฮะ
Mateo Kovacic.
Spurs เก็บบอลมาลูคัสมูล่า เดลิลี่ชิงกับมูล่าสวยอาฮามูล่ามาเองลูกนี้วิ่งเข้ากรอบเขตโทษเปิดเข้าในมีซนรอด้านในตั้งกลับมาแล้วฟาดไปเอาเรียบร้อยนะแฮร์รี่เคน จัดให้ Spurs ขึ้นนำไปก่อนแล้วฮะ โอ้โหต้องบอกว่าเป็นการเข้าทำที่สวยงามจริงๆฮะ เดี๋ยวดูภาพช้าครั้งนั้นจากลูคัสมูล่าเปิดไปถึงโซนทมินก่อนนะโขกตั้งมาให้เคนที่ยืนรออยู่ ฟาดเข้าไปเน้นๆก็ หมดปัญญาจริงๆนะที่จะ ป้องกันลูกนี้ซังเคปาก็โดนไปก่อนแล้วเอาครับโชเซ่มูรินโญ่ได้ปรบมือ ดีใจกับลูกทีมก่อนเลยฮะเป็นแฮร์รี่เคนนะ นาทีที่ ยี่สิบสามจัดให้พวกเขา Tottenham Hotspur ขึ้นนำ Chelsea ไปก่อนแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ของ Spurs ดีขึ้นไปใหญ่นะเพราะต้องบอกเลยว่าถ้า Spurs ชนะแมตช์นี้ได้อีกก็จะยิ่งห่างไปใหญ่แล้วกับ ตำแหน่งจ่าฝูงของพวกเขาก็จะยิ่ง
Oh, he spotted that pass beautifully.
มั่นคง มากขึ้นนะ แต้มยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆฮะเข้าใกล้แชมป์เข้าไปทุกทีฮะ
Emerson.
ต้องลุ้นกันต่อเพราะว่าเวลาก็ยังเหลืออีกมากมายในเกมนี้ที่จะ
Elusive equaliser goal for Chelsea.
พอให้ Chelsea ต่อกรกับ Spurs ได้บ้างหรือไม่
Down well.
แต่โยนลูกนี้ก็เข้ามือยอริ
They'll be annoyed with the cross because goalkeeper's ball all the way.
สนะ แล้วก็ผู้ทำประตูเมื่อสักครู่แฮร์รี่เคนก็ต้องบอกว่าเป็นดาวซันโวด้วยนะ จึงทำให้ เขาได้บวกไปอีกหนึ่งลูกนะนำ
Equator.
เป็นดาวซันโวต่อไปนะ
N'Golo Kanté.
มาลุ้นกันไปยาวๆสำหรับ PP Premier League ซีซั่นสามนะว่าสุดท้ายแล้ว ใครจะเป็นแชมป์และใครจะเป็นดาวซันโวนะ บอลเป็นของ Spurs ตอนนี้แฮร์รี่วิงส์ยังดันทุลังมาได้แต่ก็หมดปัญญานะเป็นแอสปิลิเควต้าบอลมาคริสเตนเซนยาวถึงอับราฮัมมาครับ อับราฮัมจิ้มให้
Now William.
วิลเลียน อับราฮัมกลับไปที่กองเต้
Abraham.
กองเต้ถึงอับราฮัมมาเล่นกับโควาซิช
In numbers.
อับราฮัมยังคงไปเองแต่ให้กองเต้นิ่มๆวิลเลียนกลับไปแอสปิลิเควต้า แอสปิลิเควต้าล็อกสวยมาที่กองเต้จะทะลุให้ อับราฮัมแต่โดนดักไว้ได้ซะก่อนนะรอตัวไป
Possession back for his team.
Spurs และจะโต้กลับไปบ้าง Spurs โลเซลโซ โลเซลโซวิ่งเลี้ยงมาให้เตลี่ลี่จิ้มให้แฮร์รี่เคนไปที่วิงส์
Harry Winks.
วิงส์ยาวถึงซนฮมินเก็บบอลได้สวยอาฮับซน ให้เดลี่ลี่แต่ให้เคนยังไงฮะแฮร์รี่เคนฟาดลูกนี้อีกโอ้โหเรียบร้อยงามหยดจริงๆนะลูกนี้ ของแฮร์รี่เคนนะเดี๋ยวมันดูภาพช้าอีกแน่นอนนะโอ้โหทำให้ Spurs ขึ้นนำห่าง ไปสองลูกเลยฮะแล้วก็เป็นแฮร์รี่เคนคนเดิมมายิงอีกลูกแล้วฮะ ดูอีกครั้งเคนยิงนอกกรอบ เขตโทษโอ้โหยิงสวยจริงๆนะลูกนี้ปั่นโค้งๆบอลเข้ากรอบประตูเป็นประตูเลยฮะ โอ้โหลูกนี้ ทั้งน้ำหนักทั้งความแม่นยำทั้งความสวยงาม เต็มสิบนะคะแนนลูกนี้นะแล้วก็เป็นแฮร์รี่เคนคนเดิมนาทีที่สามสิบหกนะ ยิ่งทำให้แฮร์รี่เคน นำห่างไปใหญ่นะกับในฐานะเป็นดาวซันโวของลีกของเราตอนนี้ฮะ สองศูนย์ แล้วตอนนี้ Spurs ขึ้นนำห่างไปเลยฮะ Chelsea ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ก็แย่ลงเรื่อยๆฮะต้องเร่งเครื่องจริงฮะแต่ก็ยังเพิ่ง ครึ่งแรกฮะยังมี โอกาสแก้ตัว
Closing in on half-time here, and
อีก
Chelsea,
เรื่อยๆฮะเวลายังคงเหลือ อีกเยอะฮะ
maybe one or two signs they are getting into
มาดูกันต่อว่า
this
จะจบ
Yeah, every now and again it looks like they're going to click, but
ลงอย่างไรฮะ เกมนี้ แอสปิลิเควต้าให้กองเต้
quickly enough.
คริสเตนเซนไปที่กองเต้ เอสเปลิเกตาคอกองเต้ฮะ กองเต้ยังไงฮะมาที่จอร์จินโญ่
Jorginho.
อ่าครับเริ่มขึ้นมาได้บ้างกองเต้เอาฟาดบ้างลูกนี้โอ้โหต้องบินปัดเลยยอริส ได้ลุ้นเหมือนกันนะก็ มาที่โค้ช กล้องจับมาที่โค้ชของ Chelsea อย่างแลมพาร์ดกันบ้างฮะ กองเต้ยิงลูกนี้สวยเหมือนกันนะแต่ว่ายอริสเซฟสวยกว่า ช่วย Spurs ยังไม่ให้โดนตีไข่แตกฮะแต่ก็ต้องมาเสียวกับ จังหวะเตะมุมฮะ Chelsea จะได้เตะมุมเข้าไปฮะ วิลเลียน รับหน้าที่เปิดเข้าไปลูกนี้แล้วก็เป็น Spurs โขกออกมาได้ฮะแต่บอลยังคงเป็นของ Chelsea โควาซิช เข้ากรอบเขตโทษให้เอเมอร์สัน เล่นกับโควาซิช โควาซิชตอกส้นให้เอเมอร์สัน เล่นกับโควาซิชสองคนทะลุให้วิลเลียนเอาครับวิลเลียนยังไงโอ้ตอกส้นไปที่เอเมอร์สันลูกนี้แล้วก็บังบอลไว้ยังไม่ยิงโหแต่โดนวิงส์แย่งไปเฉยเลยฮะ แล้ว Spurs ได้บอลมาจะโต้กลับไปเอาครับวิงส์ ออริเย่ให้วิงส์
Spurs trailing
เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้าย แล้วนะของ
possession stakes. You have played some
เกมนี้โหดูจากเปอร์เซ็นต์
slick,
ครองบอลเป็น Chelsea มากกว่าด้วยนะแต่ว่าสกอร์เป็น
really beautiful football.
Spurs นำสองศูนย์นะ
They've worked out defence. It's just been the pace of the play, the way that they've
ก็ ต้องบอกว่า Spurs ยอดเยี่ยมจริงนะกับฟอร์ม
chosen the passes. It's been so clinical.
การแข่งขันในโลกของเกมนะใน
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
พี พี Premier League ซีซั่นสาม ตอนนี้นะเป็นจ่าฝูงนะ บวกเสริมเพิ่มเติมไปสามนาทีสำหรับการทดเจ็บในครึ่งแรกฮะ เอเมอร์สันจะเล่นให้เพื่อน ติดบล็อกฮะเอเมอร์สันคืนลูดิเกอร์ก่อน
Antonio Rudiger.
แล้วก็เวลาก็น่าจะหมดที่ตรงนี้ คงไม่มีความผิดพลาดใดๆฮะที่จะเป็นการขึ้นนำของ Spurs ในครึ่งแรก ยังคงจะได้ตีไข่แตกมาก่อนเลยป่ะครึ่งแรกมาดูกันทางฝั่ง Chelsea แต่ว่าไม่ทันแล้วกรรมการเป่านกหวีด ยุติครึ่งแรกไว้ที่ตรงนี้ก่อนเลยฮะแล้วมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังนะตอนนี้ Tottenham Hotspur สอง
Keeping an eye
Chelsea ศูนย์นะจากแฮร์รี่เคนทั้งสองลูกฮะเดี๋ยวพักครึ่งกันสักครู่ฮะ
figures his performance is throwing up for us.
Well, it's been magnificent so far. The keeper quite rightly has demanded why he hasn't been closing down. Already he's got himself some goals.
มาลีซู แมชไม่รีรอใดๆฮะ
Substitution for Tottenham Hotspur coming off the pitch,
เริ่มเกมต่อกันในครึ่งเวลา หลังนะ
number eight,
Started by
เป็น Chelsea จะเริ่มเคลียร์ไปบ้างฮะ
Harry Winks. To be replaced by
ก็ตอนนี้สถานการณ์เป็น
number fifteen, Eric Dier.
Spurs นำห่างถึง สองศูนย์นะตั้งแต่ครึ่งแรกฮะโดยแฮร์รี่เคนทั้งสองลูกเลยฮะ ก็ทำให้ Chelsea ต้องเร่งเครื่องจริงฮะกับ ในครึ่งหลังนี้นะ เราไปดูตารางคะแนนกันอีกสักครั้งฮะซึ่ง Spurs ตอนนี้มีห้าสิบแต้มเป็นจ่าฝูงฮะซึ่งถ้าชนะแมตช์นี้จะยิ่งบวกไปอีกสามแต้มเป็นห้าสิบสามคะแนนแล้วนำห่างเลยฮะส่วน Chelsea ตอนนี้ก็อยู่กลางตารางฮะอยู่อันดับสิบเอ็ดนะมีสี่สิบเอ็ดคะแนนนะ
N'Golo Kante, but here he comes.
บอลอยู่ที่ Chelsea แล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โหก็ไม่ตรงกรอบฮะเลยล้นออกไปนะแทมมี่อัลบราฮัม อยู่ภาพช้าอีกครั้งฮะติดบล็อกหรือเปล่าฮะ ก็ เหมือนจะติดบล็อกฮะนิดฉลับ ผู้เล่น Spurs นิดนึงฮะ ก็จะได้ลุ้นเตะมุมต่อฮะทางฝั่ง Chelsea ฮะ ก็จะเป็นวิลเลียนนะจะเปิดเข้ามา วิลเลียนเปิดเข้ามาแล้วแล้วโขกเข้าไปตรงนี้โหติดเซฟแล้วซ้ำอีกทีไม่ได้ฮะอ่าครับ Chelsea เกือบได้ลุ้นเหมือนกันนะแต่ว่าติดเซฟฮะแล้วก็เป็น Spurs บอลกลับมาครอบครองก็จะโต้กลับไปไดเออร์ ต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงนะ Chelsea จังหวะเมื่อสักครู่เกือบได้ประตูเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนนี้ยังคง สองศูนย์ นะก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปเอาครับ Chelsea ได้บอลมาถึงวิลเลียน วิลเลียนให้แอสปิลิเควต้าเล่นกับวิลเลียนสวยงาม จอร์จินโญ่ ชิงกับแอสปิลิเควต้า กองเต้ล็อกมา ส่งบอลลูกนี้ติดโซนฮึงมินนะแล้วก็ทำให้ Spurs เอาบอลกลับมาครอบครองแล้ว
Here's Dier. Dele Alli.
เดลี่อลี่ เดลี่ยาวมามีโซนรออยู่โอ้โซนเก็บบอลได้ด้วยเอาครับโซนเข้ากรอบเขตโทษยังไงหักให้เพื่อนลูกนี้โอ้โห เข้ามือเกปาไปซะก่อนนะเกือบจะได้ลุ้นเป็น สามศูนย์ เหมือนกันนะทางฝั่ง Spurs Chelsea จะได้ตั้งขึ้นไปบ้างฮะ วิลเลียนสวยกับจอร์จินโญ่ ให้อับราฮัม
Tammy Abraham.
แทมมี่อับราฮัม มาที่วิลเลียน เลียนล็อกสวยครับ บอลอยู่ที่กองเต้เล่นกับแทมมี่อับราฮัม กลับไปก่อนที่ลูดิเกอร์ เอเมอร์สัน
Back to him again. It's good play, this.
จอร์จินโญ่เล่นกับ
Get at them when they're keeping the ball.
เมสันเมาส์ลูกนี้ส่งสั้นไปฮะเลยเสียบอลให้ Spurs จะโต้กลับไปเดลี่ลี่ เอาครับมาที่ลูคัสมูล่า
Getting ready for Chelsea.
ดึงแล้ว ส่งยาวมาถึงโซนข้ามฟากมาดีโอโซนเก็บบอลนิ่มมากโซนฮึงมินไปที่เพื่อน Spurs ด้วยก็ ถึงจะนำ สองศูนย์ แต่ยังครอบครองบอลต่อเนื่องฮะไม่ตั้งรับทีเดียวฮะ มีการโต้สวนก็ พร้อมที่จะทำประตูเพิ่มฮะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นทีมที่ เล่นดีจริงนะในฤดูกาลลูกนี้ชิงสวยแล้วเดลี่หลุดมายัดตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยแล้ว สามศูนย์ ไปแล้วสำหรับ London Derby แมตช์เกมนี้โอ้โห นำห่างเหลือเกินนะทางฝั่ง Spurs เล่นดีจริงๆนะวันนี้ ดูจังหวะชิงสุดสวยแล้ว นำไปสู่ประตูลูกที่สาม
Certainly was.
นี้ก็เลยฮะ
They seem to be heading for a
ดิยิงยัดลูกนี้เดลี่ ลี่
comfortable lead here.
สวยงามจริงๆฮะแสกหน้าเกปาหมดปัญญา จะไปปัดป้องจริงนะลูกนี้ ยัดแรงๆแบบนี้
Well, I think this manager was pessimistic coming into this game, and
แลมพาร์ดก็ เซ็งเนี้ยโดนไปถึงสามเม็ดก็
those fears are being
แทบจะยากลำบากจริงนะที่จะ
team training
กลับมาได้นะมันต้องมาดูนะว่า จะทำได้ดีแค่ไหน Chelsea กับการกลับมาหรือจะโดนเพิ่มไปอีกนะ
We expected this.
นำห่าง สามศูนย์ นะ Tottenham Hotspur ก็
Scoreline.
ค่อนข้างโอกาสที่จะได้ สาม แต้มจากเกมนี้ไปบวกในตารางคะแนนให้พวก
Chelsea are now going to make
เขา นำเป็นจ่าฝูงห่างๆก็ค่อนข้างสูงนะ
a change. Here's Willian.
เรามาดู head to head ของคู่นี้กันสักหน่อยนะกับการแข่งขัน พี พี Premier League ทั้ง สาม ซีซั่นที่ผ่านมานะ ก็มาดูกันในซีซั่นนี้กันก่อนนะ ก็เคยเจอกันไปแล้วในเลกแรกเสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านของ Chelsea นะในเลกแรก
Goes the cross.
แต่ลูกนี้โยนมาชกได้ฮะ แล้ว Chelsea บุกมาหนักเอาครับวิลเลียน วิลเลียนยังคงดึงหมุนไปมาแอสปิลิเควต้าเล่นกับวิลเลียน
Really better.
Chelsea ก็เคาะกันไปมาเอาหักสวยมาที่วิลเลียนอ้าววิลเลียนยังไง จะเปิดข้างในได้หรือเปล่า เปิดข้างในมานี้ก็เสร็จ Spurs โขกออกมาได้ฮะ มาดูกันต่อใน Head to Head นะ ในซีซั่นที่สองนะก็เป็น Chelsea ชนะ หนึ่งศูนย์ แมตช์หนึ่งนะแล้วก็อีกแมตช์เสมอกัน หนึ่ง เท่านะ ส่วนในซีซั่นแรกก็เป็น Chelsea ชนะ สามหนึ่ง แมตช์หนึ่งแล้วก็ Spurs ชนะบ้างอีก สองศูนย์ นะ ก็ดูจากสถิติก็ สูสีกันนะ ทั้ง ห้า แมตช์ที่เคยพบปะเจอเจอกันนะ กับ ระหว่าง Spurs กับ Chelsea นะ เข้าสู่ช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายแล้วของเกมนี้นะ ก็ เป็น Spurs นำห่างถึง สามศูนย์ แล้ว ยากมากๆนะที่ Chelsea จะกลับมาได้ฮะ แถมจะโดนบวกเพิ่มอีกหรือเปล่าต้องมาดูนะ
Straight to the opposition.
เรามาดูผลงานแมตช์ที่แล้วของทั้งคู่กันสักหน่อยนะกับการแข่งขัน พี พี Premier League ซีซั่น สาม ในวีคที่ ยี่สิบเจ็ด นะ
Here's Dier.
Chelsea ก็ผลงานไม่ค่อยดีนะ เปิดบ้านแพ้ดอร์ทมุนด์มา สี่หนึ่ง แล้ว
Yeah, there's always been an option for the player in possession.
ส่วน Spurs ก็ผลงานดี มาตลอดนะ แมตช์ที่แล้วก็
They've used that option and kept possession really well.
บุกไปชนะ โอลิมปิกลียงมา สองหนึ่ง นะ
Continue to knock the ball around.
มาดูจังหวะนี้ปั่นโค้งโอ้โหแล้วก็เข้าด้วยนะลูกนี้ โซนฮึงมินนะ
Emphasise their
วันนี้ Spurs นี่ยิงเป็นเข้าจริงอะ นำห่าง สี่ศูนย์ แล้วโอ้โห สวยๆทุกลูกเลยนะ Spurs วันนี้ทั้งสี่ลูกเดี๋ยวไปดูภาพช้าลูกนี้ของโซนฮึงมินกันอีกครั้งนะโอ้โหมันเหมือนนอกกรอบเขตโทษด้วยนะแล้วปั่น ปั่นโค้ง
Classic ball into the net.
เข้าไปอย่างสวยงามว่าวันนี้เกปาก็โดนไปสี่เม็ดแล้ว
Another angle on that goal.
ยอดเยี่ยมจริงนะโซนฮึงมินลูกนี้ ทำให้เป็นประตูที่ค่อนข้างจะ ตอกฝาโลงชี้ชัดเลยว่าเกมนี้คงไม่หลุดพ้นจากการที่จะเป็นสามคะแนนของ Spurs นะ โซนฮึงมินนะนาทีที่ แปดสิบเอ็ด นะในช่วงสิบนาทีสุดท้ายก็จัดไปอีกลูกนะโหต้องบอกว่า Chelsea เละเทะแล้ววันนี้ ก็ต้องมาลุ้นนะว่า
Say it's so one-sided today, but
ช่วงเวลาที่เหลือ จะ ตีไข่แตกได้สักลูกหรือไม่ฮะหรือจะโดนเพิ่มอีกนะ เรามาดูโปรแกรมแมตช์หน้ากันสักหน่อยฮะในวีคที่
We've got eight
ยี่สิบเก้า ฮะ Chelsea จะ
substitutes, I think, for Chelsea.
กลับไปเล่นในบ้านนะต้อนรับโอลิมปิกลียงฮะส่วน Spurs จะไปเยือนบ้างฮะไปเยือนเลเวอร์คูเซ่นนะก็ติดตามกันได้ฮะ
The space to go forward into.
กับการ แข่งขันพี PP Premier League ฮะแล้วโยนมาตรงนี้โอ้โหเรายังไม่รอดปลอดภัยโอ้แต่ว่าลูกนี้
Still in play.
ติดเซฟติดบล็อก พันละวันไปหมดนะ Chelsea วันนี้ได้ประตูยากจริงฮะผิดกับ Spurs ที่ยิงเป็นเข้าจริงฮะ
Kane.
ก็ ยากลำบากเนี่ย Chelsea วันนี้
They can see out time like this.
ก็ต้อง ยอมรับ ความแน่นอนของ Spurs ด้วยฮะ
A bit more dynamic.
ความคม การเล่นแผนการเล่นที่
Please give a round of applause for today's man of the match,
วางหมากมาดีจริงฮะโช เซ่มูรินโญ่
Lucas.
number ten, Harry Kane.
ไดเออร์ ก็เวลาก็น่าจะหมดละแฮร์รี่เคนแล้วลูกนี้จะยิงลูกยังไม่ได้ Chelsea รีบฟาดออกข้างไปก่อนนะ สี่ศูนย์ เลยนะวันนี้
Is the
ก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นเฮือกสุดท้ายของเชลของ Spurs ฮะก็ เป็นการให้โอกาส ผู้เล่นคนอื่นได้ลงมาบ้างนะนำห่างถึง สี่ศูนย์ นะ Chelsea ก็แก้เกมกันนะส่งฮัสซันโอดอยลงมาเสริม
A minute to go.
ความเกมรุกฮะหวังจะได้สักประตูฮะ
Lucas.
แต่บอลตรงนี้เป็นของ
The fourth official has indicated
Spurs ฮะลูคัสมูล่าวิ่งมาแล้วก็ทดสาม
there will be a minimum of three minutes of added time.
นาทีสำหรับเกมนี้จะยิงลูกหรือ เปล่าฮะ มูล่าวิ่งมาแล้วยิงจริงนะโหแต่ว่าเซฟบ้างฮะเกปาคราวนี้ Chelsea ก็โยนยาวมา ก็เป็นบอลของ เอาเป็นบอลของ Spurs ฮะเอ็นดอมเบเล่เก็บบอลได้แล้วมาที่ มูล่าจะเอาอีกประตูลูกนี้ซอนฮงมินโอ้โหลูกนี้เซฟไปอีกฮะเกปา
Lucas. The shot.
เกือบเป็นลูกที่ห้าวันนี้ Chelsea เกือบเละแล้ว วันนี้ Spurs ชิ่งส่งบอลกันแม่นยำเป๊ะๆกันแทบทุกจังหวะแล้วแล้วก็นำมาเป็นประตูในหลายประตูแล้ววันนี้ในเกมนี้ แล้วก็จะได้มาลุ้นเตะมุมปิดท้ายอีกฮะเผลอๆจะเป็น ลูกปิดท้าย ห้าศูนย์ หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูนะ โซโนมินจะเปิดเข้ามา โซมินเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหแต่ว่า
And here comes the corner.
Chelsea โผล่มาได้ออกข้างไปแล้วก็ น่าจะหมดเวลาเลยหรือเปล่าฮะ ก็ยังคงได้ในทุ่มอยู่ Spurs ทุ่มมาที่เอ็นดอมเบเล่เล่นกับซน ซนกลับไปแล้วก็นั่นแล้วกรรมการก็ต้องเป่าจบเกมเป็นแล้วเวลาหมดลงแล้วฮะสำหรับเกมนี้ก็เป็น London Derby แมตช์ที่เละเทะเลยฮะเป็น มูรินโญ่เอาชนะแลมพาร์ดได้ฮะ Spurs เอาชนะ Chelsea ฮะวันนี้สี่ประตูต่อศูนย์นะ ดูกันมันเลยถึงสี่ลูกฮะเดี๋ยวก็ไปดูไฮไลท์ทำประตูทั้งสี่ลูกกันเลยฮะในช่วง ท้ายสำหรับคนที่พลาดชมไปนะ ก็เกมวันนี้ก็ตามนี้เป็น Tottenham Hotspur สี่ Chelsea ศูนย์นะสำหรับผมก็ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะสวัสดีครับ
Into the attacking third.
This time Arsenal do score. Well, it's been coming. They've been playing well enough to deserve this goal. Nicely created, well finished, and very well merited. Continue to knock the ball round. Well taken goal. Good possession for them now. Now they're two in front.
Well, what about this?
Kane. That's a goal for Tottenham. Continue to knock the ball round. Top performance from the top team and emphasised their superiority with the number of goals that they've scored.